แฟนคลับอยากเห็นแพรวพราวแสงทอง แต่งโตแบบนี้และกะล่ำแบบนี้ เป็นหยังหน้าเวทีคือบ่มีแบบนี้ว่าซั่นอ่ะพี่น้องมื้อนี้จะมาอัปเดตข่าวสารของแพรวพราวแสงทอง หมอลำซิ่งชื่อดังของประเทศไทยนะคะพี่น้องอ่ะก็คือสาวกุ๊กไปเห็นแพรวพราวแสงทองพี่แพรวน่ะเพิ่นได้ลงคลิปในเพจหมอลำแพรวพราวแสงทอง แล้วแฟนคลับก็มาคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ว่าชอบมากค่ะ ชอบแบบนี้บันแสดงหน้าเวทีคือบ่มีแนวนี้ว่าซั่นเอ้าแบบใดเนาะพี่น้องบ่มีซะบ่แต่ก็มีเด้มีแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นสิจ้างแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นสิบอกว่ามื้อนี้ต้องมีแนวนี้แนวนี้เด้อมื้อนี้ต้องเฮ็ดแบบนี้แบบนี้อ่ะเพิ่นน่ะตามใจเจ้าภาพเด้พี่น้องบ่แม่นว่าคันคนติดตามแพรวพราวแสงทองน่ะมาแต่ใดน่ะเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้ตลอด เพิ่นจะรำให้พี่น้องฟังแบบนี้ตลอดเลยอ่ะตั้งแต่อ่าสาวกุ๊กเนาะฮู้จักเอื้อยแพรวมานี่ตั้งแต่เพิ่นเป็นหมอลำซิ่งก่อนเพิ่นเข้าท็อปไลน์พู้นเด้ก่อนพู้นตั้งแต่สมัยสิบก่อนหน้านั้นสิบกว่าปีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้รำใส่คงใส่แคนเพิ่นก็ได้ฟ้อนเกี่ยวฟ้อนหยังนะพี่น้องเนาะสมัยแต่กี้ที่เขาเจ้าแต่งตัวแบบอ่าผ้าผ้าเบี่ยงใบนะเขาเอิ้นผ้าเบี่ยงแล้วก็เฮ็ดแบบชุดแบบไทยๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละแล้วก็รำใส่แคนรำใส่หยังนั่นแหละสมัยแต่กี้น่ะเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเอื้อยแพรวน่ะเลาก็รำม่วนม่วนแฟนคลับก็มักหลายอยากให้เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบางคนก็ว่าหน้าเวทีจริงควรมีนะว่าซั่นอยากให้ร้องคู่กับฮอตซี่ว่าซั่นอยากให้ฮอตซี่น่ะเป็นหมอลำผู้ชายว่าซั่นแบบนี้แบบต้องแบบนี้แน่แมแพรวพราวมักแบบนี้ว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวสาวกุ๊กจะไปเปิดคลิปคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าแฟนคลับเรียกร้องอยากให้แม่แพรวเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่นนี่พี่น้องคลิปคลิปนี้เนาะขออนุญาตเพจแม่แพรวพราวแสงทองด้วยนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนี่ค่ะ
ผู้ลังคนต่อใส่จอทีวี
คุณแล้วเนาะไม่ได้เห็นเบิดเนาะ
ก็คือการรำใส่แคนและก็แต่งตัว
ต่อใส่ลำโพงเออนอนเบิ่งนอนตีดากเบิ่งก็ได้โอ้โอละนอ
เอามาขายบ่ครับ
แต่ยังเย็นได้เป็นหยังอยู่นี่
งามคักค่ะพี่น้องแฟนคลับอยากให้แม่แพรวแต่งตัวแบบนี้แหละค่ะ
เอาละฮะนี่จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ จังว่าคุณเอ้ยคุณคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงเจ้าทินเจ้าทาน ถึงเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในหนห้องคงเขตจักรวาล มือสิบนิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์มุเทพทอนไทยกำฝ่ายเมืองสวรรค์ และจังว่าสาธุ สาธุสาธุเด้อ ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาลำ ยามลำ รอง โอ้โห ละนอ พระคุณเอ๋ยมันเดือกแล้ว ละแม่นบาน แม่นบานนอนไงย่อมือน้อมถนอมคุณบุญทรงย่อมือน้อมถนอมคุณบุญทรงองค์ผู้เป็นหน่วยแก้วแววเหลื่อมดังบัดนี้ไหวฮอดที่รัตนาไตรสามบารมีห่างงามแพ้ปุกความเก่านบถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งศิษย์ก็เอาใจตั้งระลึกว่าอยู่สุยังส่องสาลำทุกถิ่นเหลือไก่เพราะอาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำแล้วก่อน คอยสอนสีกะนิ่งนำสุบาทอย่างคุณเป็นทางเที่ยวทั่วหอดมองที่หมายดีหรือหายคอยพำเพียรสอนศิษย์สังวรในคุณบ่มีไม่มางคุณเคยสร้างพลาทั้งเคยก่อข้าก็ย่อมือน้อมพระคุณเจ้าใส่เสียนผิดภาคเพียนเฮียนก่อนำผู้ผู้ใดให้ดีใดให้ดูสิหางมีดีใดเป็นเทียนไตใสแสงแจ้งสว่างเป็นจังโพใสตั้งความกังเกสี อัญจุลีสุนทรก่อนตานอัญจุลีสุนทรก่อนตานลำลึกถึงท่านคุณบิดรมารดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวา ให้กำเนิดก่อเกิดชีวารักลูกดังดวงตาโอบเอื้ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่า ยังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระคุณของเจ้าเหนือยิ่งชีวี เลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีปกป้องเพรีอันตรายนานาปกป้องเพรีอันตรายนานาพระคุณล้นฟ้าพายภูมิบนดินเบิดแผ่นดินบ่มีได้เกินกำแม่นพระคุณบุ โลกนี้สั่งก่อมานาสิย่อยกใส่พันบูชาเพียงพองดอมดาด้วยสวยตองเอแต่มวนมาลาเป็นเอวันใบบ่ลืมแสนปราบปลื้มทุกอย่างมีมากันอาสาแทนคุณบุญพลาของกันถึงวันเดือนเมื่อฤดูกาลพันเปลี่ยนโลกขอเขียนคุณไว้ในใจนั้นบ่สูญบ่สูญในใจนั้นบ่สูญวันที่
นี่ล่ะค่ะพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็ม ไปดูที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองที่เพิ่นใส่เสื้อสีแดงๆนี่ค่ะพี่น้องใส่แว่นตานี่ ไปเบิ่งเลยเนี่ยแม่แพรวได้เอาลงประมาณสิบเอ็ดนาทีนี่ล่ะค่ะพี่น้องอาจจะตัดอยู่ในช่วงไลฟ์สดเนาะที่เพิ่นไลฟ์สดไลฟ์สดกลุ่มเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งสดๆเลยฟรีเบิ่งฟรีเลยพี่น้องแล้วแฟนคลับก็มักแฮงมักแม่แพรวมักหมอลำแพรวพราวแต่งโตแบบนี้ลำแบบนี้ว่าซั่นมักหลายคิดฮอดบ้านคิดฮอดผู้เฒ่าทั้งบ้านเพราะว่าสมัยแต่กี้นั่นแต่น้อยๆนั่นจำได้ว่ามีหมอลำเขาเอิ้นหมอลำวงทู่เนาะพี่น้องเนาะหมอลำวงทู่คือหมอลำหมู่สมัยผู้เฒ่าผู้เฒ่ามันส่วนมากสมัยแต่กี้สิมีผู้เฒ่ามาร้องลำคู่กันแล้วก็เป่าแคนแล้วก็ถือไม้ตึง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 นะพี่น้องบ่มีแบบว่าลำซิ่งลำแบบบ่มีร้องเพลงอินดี้คือสมัยเดี๋ยวนี้นะอ่ะสมัยแต่กี้น่ะแฟนคลับก็อยากเห็นอยากเห็นแบบนี้ว่าซั่นอยากให้เปลี่ยนมาเป็นแนวนี้คือสิปังว่าซั่นเพิ่นว่าอยากให้แม่แพรวนั่นแต่งลุคนี้แม่แพรวได้ใจคักๆลำกะม่วนเสียงก็มีเสน่ห์คักหมอลำซิ่งคนสวยนี่แม่แพรวน้องแพรวพราวสวยมากคักใส่ชุดแบบนี้นี่มักหลายเสียงน้องแพรวฟังแล้วคิดฮอดผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นว่าเก่งมากแพรวพราวนี่คือเอกลักษณ์ที่เด่นชัดร้องดีเสียงดีขอให้มีแต่สิ่งดีๆผ่านเข้ามานะคะนี่ม่วนคักค่ะเป็นการเสนองานให้ผู้ชมได้ดูที่เยี่ยมมากค่ะม่วนม่วนอยากฟังแบบนี้ละค่ะหาฟังยากค่ะแบบนี้เสียงกะดีคุณแพรวพราวแสงทองนี่แฟนคลับคนนี้บอกว่าล่ำแบบนี้ละจ้ะม่วนดีอืมม่วนม่วนจ้าล่ำแบบนี้ม่วนคักเสียงดีบ่มีตกเลยชอบลำแบบนี้มากค่ะเพราะเพราะม่วนหลายค่ะสุดยอดบอดครบเครื่องบอดสวยหัวใจแกร่งนี่อยากบอกว่าชอบแบบนี้คือชอบมากแม่ลำกองแบบนี้เก่าๆจ้าชอบแพรวพราวมากสวยมากเสียงดีมีพลังมากอ่ะม่วนม่วนจ้านี่แฟนคลับเว้าเป็นเสียงเดียวกันว่ามากหลายมากแม่แพรวนี่ค่ะพี่น้องฟ้อนสวยๆล่ำสวยๆนี่มากหลายว่าซั่น
สีเขียวหลายเน้องมือนี่
อืม
อันถือใจก็อวนมาเด้อจักคนละสิบละเศร้า
แต่งโตแบบนี้ อืม นี่ติล่ะพี่น้อง ลำก็สวย ฟ้อนก็งาม
เอามานี่ต้องขอกราบขอบคุณขอบคุณ
ลำ อืม ลำกะเก่ง ร้องลำกะเก่ง ฟ้อนกะงาม หุ่นกะดี โอ้ย แฟนคลับมักหลายอยากให้ เรียกร้องอยากให้แพรวพราวแสงทองลำแบบนี้ให้สู่ฟัง เออ อยากให้ลำแบบนี้หน้าเวทีทุกมื้อว่าซั่นพี่น้อง อะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพสิให้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เจ้าภาพสิจ้างแล้วก็อยากได้แบบใดแบบใดก็คือขึ้นอยู่กับเจ้าภาพค่ะพี่น้อง แต่ว่าแพรวพราวแสงทองพี่แพรวพราวน่ะเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้มาตลอด ลำแบบนี้มาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อะ เฮาก็มักคือกัน มักเพราะว่าแต่งแบบนี้สวยหวานแรงเนาะพี่น้องเนาะ สวยหวานมีออร่ามากๆ โอ้ย เลาแต่งแบบใดก็คือเก่าแหละพี่น้อง เพราะว่าคนสวยคนหุ่นดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง อะ มื้อนี้สาวกุ๊กก็มาอัปเดตข่าวสาร อ่าไปฟัง
ท่านผู้ว่า
ที่เพจแพรวพราวแสงทองนะคะ
แล้วก็ คุณนาย เอ่อเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพใหญ่
ไปฟังที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองฟังได้เต็มเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ สิบเอ็ด กว่านาทีไปฟังเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ